ปีนี้มาแน่ส่อง 5 คู่รักดาราลุ้นมีเบบีปี 65 ปีนี้เหล่าคนดังในวงการบันเทิงหลายคนประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องต้อนรับเบบีกันไปหลายคู่มากๆ ในขณะที่เหล่าคู่รักบางคู่ก็เริ่มเร่งมือปั๊มทายาทกันหนักเลยทีเดียว แถมยังมีลุ้นที่จะมีในปีนี้กันอีกด้วย แต่งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะอันดับ 5 โตและไบร์ทเพิ่งจะเข้าพิธีสมรสกันไปอย่างชื่นมื่นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์และผู้ประกาศข่าวสาวอย่างไบร์ทพิชยธานที่เจอมรสุมอย่างหนักเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ทั้งคู่ก็ผ่านกันมาได้และจับมือใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้จนล่าสุดก็เหมือนว่าจะมีลุ้นข่าวดี เมื่อมีภาพของสาวไบร์ทถ่ายรูปพร้อมกับมือกุมหน้าท้องไว้จนหลายคนสงสัยว่ากำลังจะมีเบบีด้วยกันแล้วหรือไม่ แต่ทั้งคู่ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นเพียงพุงน้อยๆเพราะทานเยอะไปเท่านั้น แต่ที่เห็นสวีทกันหนักขนาดนี้ก็คงจะมีลุ้นข่าวดีในเร็วๆนี้กันอย่างแน่นอน อันดับ 4 ออฟและธัญญาเป็นคู่รักอีกคู่ที่คบหาดูใจกันมานานถึง 2 ปีสำหรับนักร้องหนุ่มรุ่นพี่อย่างออฟสุพนัทและนักร้องสาวรุ่นน้องธัญญาดาราพัฒน์ที่ฝ่ายชายก็ประกาศชัดเจนแล้วว่ากำลังเก็บเงินเตรียมแต่งสาวธัญญาภายใน 5 ปีนี้ แต่ทว่าหลายคนกลับจับสังเกตเห็นภาพคู่ทั้งสองคนที่ถ่ายคู่กันแล้วเอามือกุมหน้าท้องไว้จนหลายคนก็แห่เข้ามาแสดงความยินดีเพราะคิดว่าทั้งคู่กำลังจะมีเบบีแต่ในขณะที่สาวธัญญาก็ออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้ท้องเพียงแต่น้ำหนักขึ้นเท่านั้นส่วนเบบีเธอก็ยังไม่มี plan แต่เหล่าแฟนๆก็อดลุ้นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ 3 ซีและเอมมี่คู่รักภรรยาสุดหวานที่แต่งงานกันมานานถึง 7 ปี แต่ความหวานก็ไม่เคยเปลี่ยนสำหรับพระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์และนางเอกสาวเอมมี่กลิ่นประทุมที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมจะมีเจ้าตัวน้อยกันแล้ว ในขณะที่สาวเอมมี่ก็เตรียมฝากไข่ไว้ตั้งแต่ช่วงปี 63 เพื่อให้ง่ายต่อกระบวนการมากขึ้น มีการเข้าไปปรึกษาคุณหมอเพื่อเตรียมพร้อมอย่างดีที่สุด งานนี้ทั้งคู่จะมีเบบีมาให้ได้เอ็นดูกันในปีนี้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อันดับ 2 ยุ้ยและทันแต่งงานกันมาสักพักใหญ่แต่ก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่องเบบีสักทีสำหรับนางเอกสาวยุ้ยจิรนันท์และนักแสดงสายบู๊อย่างทันธนากร ที่งานนี้สาวยุ้ยก็ออกมายอมรับว่างานยุ่งจริงๆ แต่เตรียมวางแผนครอบครัวในอนาคตกับหนุ่มทันไว้แล้ว แต่ก็คิดเอาไว้ว่าอยากจะมีลูกแฝดแถมทั้งคู่ก็ยังน่าลุ้นที่จะมีในปีนี้อีกด้วยพอก็บอกให้แฟนๆเริ่มเอาใจช่วยกันแล้วล่ะค่ะแต่ถึงตอนนี้เบบีจะยังไม่มาก็ยังมีผลงานของทั้งคู่ให้ได้ชมกันอย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับ 1 พุทธและจุ๋ยคู่รักพระนางสุดหวานอย่างนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยา และสามีลูกโอปป้าอย่างดีเจพุทธพุทธิชัย ที่อวดความหวานกันหนักมาก แถมที่ผ่านมาทั้งคู่ก็พยายามปั๊มเบบีโดยวิธีธรรมชาติควบคู่ไปกับการปรึกษาคุณหมอตลอด แต่เจ้าตัวน้อยก็ยังไม่มาสักที จนตอนนี้ทั้งคู่ได้ตัดสินใจลองกันอีกครั้ง และเป็นไปตามกระบวนการทีละนิดเพื่อที่จะมีให้ได้ภายในปีนี้ แต่จะเป็นไปตามคาดของทั้งคู่หรือไม่ ก็ต้องรอเอาใจช่วยกันอย่างหนักเลยล่ะค่ะ